สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันใน รายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ 1. การปฐมพยาบาลเมื่อใช้ยาผิดหรือได้รับสารเคมีครับ ซึ่งยาและสารเคมีบางชนิดเป็นสิ่งที่พบได้ใกล้ตัวเรานะครับ หรือมีใช้ภายในบ้าน เช่นยาเม็ด ยาน้ำ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เป็นต้นครับ ถ้าเราใช้ยาผิดหรือได้รับสารเคมีเข้าไปก็จะทำให้เกิดอันตราย การรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อใช้ยาผิด หรือได้รับสารเคมีจะสามารถบรรเทาอาการเจ็บป่วยและลดอันตรายลงได้ครับ เมื่อเจ็บป่วยกินยาหรือสารเคมีครับ ชนิดของยาหรือสารเคมีครับ เช่นยาฆ่าเชื้อ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาขัดพื้น ผงซักฟอก แชมพู แอลกอฮอล์ทาแผล โซดาซักผ้า เป็นต้นครับ ยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ มีวิธีการปฐมพยาบาลควรปฏิบัติดังนี้ครับ 1. ถ้าผู้เจ็บป่วยกินยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดเข้าไป ปาก และริมฝีปากจะเป็นรอยไหม้ครับ ให้ผู้เจ็บป่วยดื่มนมมากๆครับ โดยจิบทีละนิด เพราะนมจะช่วยทำให้ผิวเจือจาง สารพิษเจือจางนะครับ ถ้าไม่มีนมให้ดื่มน้ำสะอาดแทนครับ นี่คือวิธีการปฐมพยาบาลครับ ต่อไปข้อที่ 2 ถ้าเจ็บป่วยหมดสติ อย่าให้ของเหลวหรือ น้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะผู้ป่วย อาจจะสำลักได้ครับ ต่อไปดูข้อที่ 3 ครับ ห้ามทำให้ผู้เจ็บ ป่วยอาเจียน เพราะพิษของสารเคมีจะ ไปทำลายเนื้อเยื่อของ อวัยวะอื่นได้ครับ ต่อไป 4 ครับ รีบนำส่งโรงพยาบาล และนำภาชนะที่บรรจุสารเคมีไปด้วยครับ ต่อไปครับ ชนิดของยาหรือสารเคมีครับ เช่นสุรานะครับ เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ยาแผนปัจจุบันเหล่านี้ครับ เป็นต้น นะครับ ยาหรือสารเคมีที่ไม่มีฤทธิ์กัดนะครับ วิธีการปฐมพยาบาลก็คือ 1. ถ้าผู้ป่วยเพิ่งกินยาหรือสารเคมีเข้าไป ให้พยายามล้วงคอให้อาเจียนออกมา ถ้าไม่อาเจียนอาจใช้น้ำเกลือเข้มข้น น้ำปลา หรือไข่ดิบกรอกปากเพื่อทำให้ผู้ป่วย อาเจียนออกมาครับ ถ้ากินยาหรือสารเคมีเข้าไปนานแล้วห้าม ทำให้อาเจียนเพราะ พิษจะถูกดูดซึมเข้าไปใน อวัยวะส่วนอื่นๆครับ ต่อไปข้อที่2ครับ รีบนำผู้ป่วยนะครับส่งโรงพยาบาลนะครับ และนำสิ่งที่ ผู้เจ็บป่วยอาเจียนไปด้วยครับ คุณหมอจะได้ทราบนะครับ ให้นำไปด้วย ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ครูจะให้หัวข้อมาก็คือการ ปฐมพยาบาลเมื่อใช้ยาผิดหรือได้รับสารเคมีครับ ให้ทำเป็น mind mapping เหมือนเดิมครับ ให้นักเรียนตอบมานะครับตามลูกศร พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ